สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเผิงกะ ได้มีโอกาสมา กราบหลวงตาบุญชื่นเนาะค่ะ ตามเพิ่นมาจากบ้านฟังเพพุ่นล่ะค่ะ จนมาฮอดบ้านคำโทน ตอนนี้หลวงตาเพิ่นก็เข้าไปพักอยู่ ในวัดคำโทนเนาะค่ะ เห็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิว่าเพิ่นจะพักอยู่ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ เดี๋ยวก็ออกมา ยายเผิงก็ได้มานั่งแล้วเพิ่นก็ เคาะหัวไปละค่ะ รู้สึก ขนลุกเลยค่ะ หลวงตาบุญชื่นกำลังมาเลยค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็มาฮอดบ้านคำโทน คำโทนดงขวางค่ะ ออกจากนาจะหลวยมาได้บ่ไกลปานใดนะคะ มื้อนี้ยายเผิงก็มีบุญหลายได้มาเห็น เพิ่นแข็งแรงแรงค่ะย่างเร็วแรงขนาดขับมอเตอร์ไซค์มายังสิบ่ทันเพิ่นค่ะ
ยกยกของรอเลยครับ ยกของรอเลย ยกของรอเลยครับ ยกครับยกไปเลยยกไปเลย จับไว้จับไว้จับไว้
แข็งแรงแรงค่ะ สุขภาพดีขนาด
ยกขึ้นไปเลย ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มยืดตัวตรงไว้นะครับ
สาธุค่ะ ย่างมาหอดหน้าโรงเรียนดงขวางคำโทนแล้วเด้อค่ะ
ตัวตรงไว้นะครับ ยืดตัวตรงไว้นะครับ ไม่ต้องก้มนะครับ
สาธุค่ะ
เร็วนะรัวเลย